หนูยังรักในการร้องเพลง การแสดง และหนูยังอยากจะทำผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องต่อไป เพราะว่าสำหรับหนูการอยู่ในวงการมันไม่ใช่แค่อาชีพ แต่มันคือสิ่งที่หนูทำมาตลอดทั้งชีวิต และมันเป็นสิ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่า ชีวิตยังมีความหมายอยู่ค่ะ
ยังเดินหน้ายื่นอุทธรณ์สู้กันต่อนะคะ น้องพลอยชมพูบอกว่าไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าอิสระในการทำงานค่ะ เพราะว่าแทบจะทั้งชีวิตที่โตมากับการร้องเพลงทำงานเพลง และยังอยากทำต่อไปนะคะ พลอยชมพูบอกว่าที่ต้องการมากที่สุดจากคู่กรณีก็คืออดีตค่ายเพลงต้นสังกัดที่ได้ยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลไปตั้งแต่แรกแล้วแต่ 4 ปีนี้สู้มาตลอดค่ะคุณผู้ชมคะ ยังต้องสู้ต่อเพราะว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมศาลชั้นต้นของมาเลเซียเพิ่งตัดสินว่าพลอยชมพูแพ้คดี คือสัญญากับค่ายเพลงยังคงมีอยู่นะคะ ซึ่งแม้ตัวเองจะเตรียมใจไว้บ้าง แต่นักร้องสาวยอมรับว่าช็อกค่ะ เพราะว่าหวังมาตลอดว่าตัวเองจะได้อิสระในการทำงานกลับมา จากสัญญาที่ไม่เป็นธรรม คือทางค่ายเพลงไม่ได้สนับสนุนหรือ support การทำงานของน้อง ตามที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกนะคะทำให้น้องเนี่ยห่างหายจากการทำงานเพลงไปนานร่วม 2 ปีเลยคือเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ยอมรับว่าเหนื่อยจริงๆ แล้วก็ท้อกับการสู้คดี แต่ยืนยันจะไปต่อในชั้นอุทธรณ์นะคะ ซึ่งก็ได้มีการเพิ่มเติมทีมทนายฝั่งไทยเข้ามาช่วยดูแล ควบคู่ไปกับทีมทนายความในฝั่งของมาเลเซียด้วยค่ะ
จริงๆมันมีอีกหลายอย่างที่ หนูฝันหรือว่าโอกาสต่างๆที่มันเข้ามาแล้วแบบหนูคว้ามันไว้ไม่ได้มันเหมือนกับมันอยู่แค่ ปลายนิ้วมือเองอะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ เอื้อมถึงมันได้เพราะว่าสิ่งนี้มันก็มีหลายช่วงที่หนูอยากจะยอมแพ้มาบ่อยๆไม่ใช่เพราะว่าเรายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าเพราะว่าเรารู้สึกเหนื่อย หนูทำงานคนเดียวหนูไม่ได้มีค่ายหนูรับงานเองทำงานเองเวลาเราสร้างสรรค์ผลงาน ทุกอย่างมันมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งเรื่องของการลงแรงหรือการหาเงินหาทุน เรื่องของครีเอทีฟมันก็คือมันสมองของเราคือทุกอย่างเราทำเองหมดเลยบางทีประสานงานหนูก็ทำเองมันทำให้เรารู้สึกว่า บางทีมันก็ ท้อเหมือนกันที่เราต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะมาหาเงิน สู้กับคดีความอันเนี้ย
ไม่ใช่ประเด็นเรื่องเงิน นะคะ เป็นประเด็นเรื่องสัญญาไม่เป็นธรรมกับศิลปิน นะคะ ทุกวันนี้ค่ายยังมีน้องเป็นศิลปินคนเดียว นะคะ การที่ค่าย recruit ศิลปิน artist เข้าไปอ่ะ คือการที่ช่วยน้องสร้างผลงาน แต่การที่ ไม่ได้ช่วย artist ในการสร้างผลงาน แล้วยังไม่ให้อิสระอันนี้มันคือความไม่ sincere ก็มั่นใจว่าศาล ที่ประเทศมาเลเซียก็จะเหมือนศาลไทยให้ความเป็นธรรมกับศิลปินนะคะกับ artist นะคะ ในการที่สุดท้ายแล้วมันจะต้องมีทางลงได้ค่ะนะคะ เพียงแต่ระหว่างทางน้องอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
ก็เป็นการสู้กันในศาลในต่างประเทศด้วยนะคะ ระหว่างที่สู้คดีก็ยังมีผลงานเพลงปล่อยออกมา หลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าพลอยชมพูชนะคดีไปแล้วสิ ไม่งั้นจะทำผลงานเพลงออกมาได้ยังไง แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมคะ คือตรงนี้ศาลเขาสั่งคุ้มครองให้ทำให้น้องยังทำงานเพลงออกมาได้ แม้ทุกอย่างจะยังอยู่ในกระบวนการของศาลนั่นเองส่วนรอบนี้ที่แพ้คดีค่ะ แต่ศาลยังให้ทุเลาการบังคับคดีไว้ ก็เลยยังทำงานต่อได้อยู่อีกเหมือนกัน ซึ่งพลอยชมพูก็มีการทำเพลงทำเพลงใหม่เก็บไว้เรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าจะปล่อยออกมาอีกทีช่วงต้นปีหน้าเลย แต่ว่าที่หนักที่สุดตอนนี้นอกจากเรื่องจิตใจแล้ว ก็มีความกดดันและก็ความเครียดค่ะ ตอนนี้ส่งตรงไปยังสุขภาพร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าตัวมีภาวะ PCOS ค่ะ มีถุงน้ำในรังไข่หลายใบ ซึ่งก็ยังรักษาไม่หายขาดนะคะ เพราะส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากความเครียดหนักๆนี่แหละค่ะ
จริงๆช่วง หลังจากที่หนูได้ยื่นคำขอคุ้มครองจากศาลแล้วได้รับอนุมัติ ช่วงนั้นหนูก็รู้สึกว่า สภาพจิตใจมันเริ่มดีขึ้น เพราะว่าเราได้ปล่อยผลงานได้ทำอะไรตามปกติ เราสามารถเอาเพลงขึ้นสตรีมมิ่งต่างๆได้ แต่ว่า ถ้าให้พูดตรงๆในตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแย่เหมือนกันนะคะก็ต้องไปต่อค่ะ ไม่งั้นหนูก็ คงจะ ร้องเพลงทำเพลงลำบากค่ะ ถ้าหนูไม่ไปต่อ มันยังเป็นสิ่งที่หนูยังอยากทำอยู่ หนูแบบทำมาตั้งแต่อายุ10กว่าขวบอะ
ตอนนี้ทางทีมทนายกำลังรวบรวมเอกสารหลักฐานยื่นอุทธรณ์ต่อศาลภายในปีนี้นะคะ แล้วก็ประมาณช่วงต้นปีหน้าพลอยชมพูก็จะต้องไปมาเลเซียด้วยตัวเอง เพื่อให้การอีกรอบหนึ่งด้วย ซึ่งทั้งพลอยชมพูและทีมทนายยังย้ำแล้วก็อยากจะสื่อสารถึงทางค่ายว่ายังสามารถไกล่เกลี่ยกันได้นะ แต่ถ้าไม่ไกล่เกลี่ยก็ยืนยันจะสู้นะคะ สู้ให้สุดทางค่ะ แม้จะต้องถึงชั้นศาลฎีกาก็ตามค่ะ